สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำบล็อกลมขนาดสี่หุนที่มีให้เลือกหลายขนาด มีทั้งแบบค้อนเดี่ยวและค้อนคู่ วันนี้จะมาสาธิตบล็อกลมแต่ละตัวว่ามีสเปคใดบ้าง มาเริ่มที่ตัวแรกบล็อกลมสี่หุน Single Hammer แบบค้อนเดี่ยว ปรับระดับได้ สาม ระดับ แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุด หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ความเร็วรอบ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ตัวที่สองบล็อกลมสี่หุน Twin Hammer แบบค้อนคู่ ปรับระดับได้ สาม ระดับ แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุด หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ความเร็วรอบ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ตัวที่สามบล็อกลมสี่หุน Single Hammer แรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุด สามร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตร ความเร็วรอบ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ตัวที่สี่บล็อกลมสี่หุน Twin Hammer แบบค้อนคู่ ปรับระดับได้ ห้า ระดับ แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ความเร็วรอบ เจ็ดพันแปดร้อย รอบต่อนาที ตัวที่ห้าบล็อกลมสี่หุน Twin Hammer แบบค้อนคู่ ปรับระดับได้ ห้า ระดับ แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ความเร็วรอบ เจ็ดพันแปดร้อย รอบต่อนาที ตัวที่หกบล็อกลมสี่หุน Twin Hammer แบบค้อนคู่ ปรับระดับได้ สาม ระดับ เฉพาะหมุนขวา แรงบิด แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันยี่สิบ นิวตันเมตร ความเร็วรอบ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ตัวที่เจ็ดบล็อกลมสี่หุน Twin Hammer แบบค้อนคู่ แรงบิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ความเร็วรอบ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ตัวที่แปดบล็อกลมสี่หุน Twin Hammer แบบค้อนคู่ ปรับระดับได้ สาม ระดับ แรงบิด เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ความเร็วรอบ แปดพัน รอบต่อนาที ตัวที่เก้าบล็อกลมสี่หุน Twin Hammer แบบค้อนคู่ ปรับระดับได้ สาม ระดับ เฉพาะหมุนซ้าย แรงบิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ความเร็วรอบ แปดพัน รอบต่อนาที บล็อกลมที่แนะนำไปแต่ละรุ่นผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย และมีความแม่นยำสูง จึงทำให้สามารถปล่อยแรงบิดได้อย่างมหาศาล อายุการใช้งานยาวนาน แข็งแรงทนทาน เหมาะสมมากสำหรับงานยานยนต์ทุกประเภท งานผลิต งานซ่อมบำรุง งานก่อสร้าง ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักสอบถามได้เลยค่ะ นึกถึงบล็อกลม นึกถึง JBUYNOW